ครับ
นี่ดีตรงที่ว่ามันไอตัวตีนเสาที่เป็นลวดบัวนี่ มันไม่ทำลาย ทางเข้าอ่ะมันไม่เกะกะ ท็อปอันนี้มันมาได้อีกนะเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะออกมาอีกครับ
ใช่
ออกมาเท่านี้
นั่นน่ะ ใช่ พอมันทำเป็นเนื้อเดียวกันดูดีนะ ดูล้มไปไหม ล้มเสาพลสิงห์เหรอ ล้มเกินไปไหม บอย มัน คือเสามันเรียว อยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งแล้วก็ล้มด้วย ล้มขนาดนี้แล้วเสามันเรียว คือมันเรียวความเรียวของเสามันสวยอยู่แล้วแต่ความเรียวอย่างนี้ ถ้าเราทำให้ล้มน้อยกว่านี้ จะได้ไหมได้สิเพราะว่าเดี๋ยวนั้นมันออกใช่ไหมหมายถึงว่าง้างกลับตีนอยู่ที่เดิม ตีนอยู่ที่เดิม ง้างปลายกลับ เพราะว่าดูฐานนั้นนะข้างบนยังได้อยู่ ดูฐานไอ้หน้ากระดานล่างอ่ะ ใช่ไหมทีนี้ว่าถ้าเกิด เนี่ยถ้าเกิดว่า เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้อยู่ที่เดิม แต่เราเอาไม้เอาสามเหลี่ยมเนี่ย สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมไม่เจอ ประมาณสัก3 เซนนะครับอาจารย์
นี่ เอาจับไว้แล้วทีนี้ยอดมันก็จะมาเยอะเลยนะจะดีไงเดี๋ยวนะจับไปอย่างนี้นะ แหมถ้าเอาสามเหลี่ยมมาแค่นี้มีไหมนี่มันยาวไปนั่นไงไม่ได้ไม่ได้บอยเอาลงมาอีก ต้องเอาหน้ากระดานทาบจากหน้ากระดานดิ หน้าดานล่าง บูหัวเสาเอาอย่างเงี้ยนะ ง้างออกไปอีก อันนี้ก็เท่าเดิมดิ ออกมาอีก ไม่ใช่ เอาทิ่มตรงนั้นเหรอตามใจ ทิ่มข้างบนดีกว่า ข้างบนท้องไม้นั่นน่ะ ไม่ถึง
ตอนนี้อยู่ที่8 เซนครับ
ไม่ใช่ถ้าเราจะเอาออกมาน่ะจะเช็คไง
เลื่อนสามเหลี่ยมขึ้นอีก
ตรงนั้นก็ได้เอาตรงนั้นก็ได้
7 เซนครับ
อ้าว
ก็จากเดี๋ยวไปอ้างอิงจากตรงนี้ออกมาเขียนครับ อย่าไปเคลียร์ในแบบมาก็ได้ครับ
คือทรงเสามันดีแล้ว
ครับ
ก็คือดึงออกมาทั้งต้นน่ะ
ครับ ง้างมันออกมา
ตีนอยู่ที่เดิม
ใช่
ตีนอยู่ที่เดิม
ตีนอยู่ที่เดิม
ครับ
แล้วก็ไอ้บัวหัวเสาก็เอาอันนี้เลย
ครับ
เดี๋ยวผมไปปั้นให้บางๆเอา โตไปนิดเนี่ยเพราะที่มันโตไปมันโตจากอันนั้นเลยอ่ะ มันโตจาก ไอ้นี่มันเป็นกลีบ ท็อปตรงนี้มันยาวไปว่ะ ไอ้ข้างบนน่ะ
นี่ครับ
นั่นน่ะมันยาวไป ล่นลง เอาเท่าข้างล่างดิ
ครับ
อ๋อผมรู้แล้วขยับเอวขยับลูกแก้วอกไก่ขึ้นก็ได้ เอาลูกแก้วอกไก่ขึ้นไป แล้วให้มันเท่ากันเถอะ
อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะแก้อีกใช่ไหมครับ
ไม่แก้แล้วมั้ง ไอ้ไหน
ตัว
ไม่ใช่ถ้าเกิดเอาใหญ่อย่างนี้นะแต่เสียดายว่ามันทำใหญ่ไปแล้วเนาะ ถ้าเอาใหญ่อย่างนี้ท็อปไอ้เวลาปั้นกลีบออกไปอีกนะมันจะต่างจากไอ้นี่เยอะไอ้ท้องไม้ตัวบนนะ ท้องไม้ตัวบนน่ะ ท้องไม้ แล้วมันคลี่ออกไปอ่ะ เนี่ย นี่ตอนนี้ถ้าปั้นออกไปอีกนะแค่นี้ อันนี้มันเกึ่งยากไหม
ไม่ยาก
แล้วทำไมมันบุบบุบบุบบิบ
อ๋ออันนี้มันใช้มือแตะ
ไม่ได้หมุน
ไม่ได้มันไม่มีลูกปืน
ไม่มีแบบหมุนไหม
ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน
เอาแล้วที่กึ่งยอด เจดีย์ทำไง
อันนั้นมีลูกปืน
อ้าว
มีสายสอง
แล้ว
อันนั้นมันเบาครับ อันนี้มันหนัก
มันเป็นลูกปืนใน
ลูกปืน
ลูกปืนในโต๊ะอาหารน่ะ
โต๊ะกับข้าวมันรับน้ำหนักไม่ได้
เฮ้ยงั้นไปทำเถอะเพราะว่ามันมีตั้งหลายอันนะ
ครับครับ
ที่นี่ก็ใช่
ครับ
คนละอันกับไอ้นี้นะนุ่งก็ใช่ใช่หมดเลย
เอาตัวใหญ่หน่อยไม่งั้นรับน้ำหนัก
เผารถ
เอาถ้าเกิดจะทำใหม่จะไ
เผารถ10 ล้อ
ทำใหม่
ด้ปอกอันนี้ท็อปจะได้ปอกนี่มาให้เขา
ครับ
ไอ้ตัวนี้มัน ไอ้พวกนี้รายละเอียดแต่ตรงนี้อยากจะง้างกลับ แต่นี่สวยแล้วนะตรงนี้ลดตรงนี้ดีแล้ว คือถ้าเสร็จแล้วขนาดนี้พอดีนะไอ้ลูกอะนะ
ครับ
นี่คือผิวที่ว่าปั้นเสร็จแล้ว
ใช่แต่นี่ถ้าปั้นมันก็เกินไง ยอดเยิดแล้วก็ดี ตัดฉับอ่ะ <laughs> โอ้เสานี้พิเศษมากเลย ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา ฟีลลิ่งเป็นเสาไม้นะ เป็นเสาไม้ถัก โอ้มันก็ขึ้นดีเนี่ยกระไดเนี่ยนะท็อปไอ้บอยขึ้นดีไหม
เบาแรงกว่าเดิมครับอาจารย์
ใช่ไหม
บอกว่าค้างอยู่ครับ
ฮะ
เขาบอกว่าค้างอยู่เขาผ่านไปเลย
ประชุมใช่ไหม
อืม
ทำไมเขาค้างอย่างไรบ้าง
ค้างในวาระเฉยๆครับเขาก็ไม่ได้พูดถึงต่อ
ค้างในวาระ แค่ว่าประชุมแต่ละทีก็บอกแค่ว่าค้างในวาระค้างในวาระ
ลืมแล้วครับ
นี่ มันไม่เกี่ยวกับลืม หลวงพ่อ เขียนข้อความไปว่าอาจารย์พระพุทธรูปที่จะบรรจุเนี่ยอย่าให้คนเหยียบย่ำนะ บอกได้ครับ ก็คือตรงที่จะขึ้นลิฟต์นะพระพุทธรูปทางนั้นเลยมึงจะขึ้นไหม มึงจะขึ้นก็เหยียบหัวพระ
อ๋อมันไปตรงใต้เนี่ยพอดี
ก็ท่าน ใช่มันมีที่แค่นั้นคือนี่แล้วก็ตรงกลางไอ้เสานั้นอ่ะจะก่อเพราะเราไม่ชอบเสานั้นเลยแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นสเปซเอาพระไว้ทักนั่นอ่ะทั้งหมดหมื่นอ่ะก็เป็นถ้าได้3 3 3 3,000 3.33 3,300 3,300 3,300ก็จะได้หมื่น อ้าว กรอบเช็ดหน้านี้ดูงี้ก็ปกตินะ ไม่เห็นมันเอียงเอิงอะไรเลย ดู <laughs> เอียงว่ะ <laughs> เอียงเอียงเอียงก็ขึ้นเอียงเอียงไง ขึ้นแบบเอียงเอียงไป
หัว
แต่ตอนนี้มัน พอมันอยู่ในความ กำหนดโดยฐานอันนี้ยุบเข้าไปดูดีนะ
ตรงหัวตรงนี้อาจจะได้เปลี่ยนนี้เกิดขึ้น
ท็อป ถ้าเกิดไม่หายเราพอกทั้งหมดเนี่ย
ใช่มันก็จะเกิด
นะ ไอ้ตรงนี้ก็อยู่ที่เดิม ข้างไม่ยุ่งอ่ะออกเฉพาะห้องหน้าเนี่ย ก็จะหาย มุมนี้ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนี่มันแค่ขยับตัดออกมาเหมือนเดิมอ่ะ ดูนี่มันกลิ้งกว่านะ เนี่ยมันกลิ้งลื่นอ่ะ อันนี้มันดูจน แต่ผมชอบอันนี้ <laughs> อันนี้มันเยอะ แต่มัน อันนี้มันบวม ท็อปอันนี้สงสัยมันชินตาแล้วนะ ดูดีขึ้นทุกวันทุกวัน เนี่ย ท็อปนี่ดูดิ ต่างกันเยอะนะเนี่ย
ครับ
ว่าต้องตัดสินใจแล้วว่า อันนี้ดูดีอันนี้สวยมากอะเนี่ย แต่อันนี้มันดีกว่าอันนี้อยู่แล้วเห็นไหมมันมีข้างๆเนี่ยเห็นไหม
ครับ